รับโชคใหญ่ท้ายปี 4 วันเกิด ราชาแห่งโชคลาภ ปังทั้งงานทั้งเงิน มีเกณฑ์จับเงินล้าน เป็นมหาเศรษฐี 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ เทวดาเมตตาจะลงทุนหรือลงแรงทำอะไร ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดีมาก หากทำด้วยตัวเองจะดีที่สุด เพราะมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน แนวโน้มความรวยมีเข้ามาเยือน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โดดเด่นเป็นพิเศษ จะปังสุดๆ เงินแสนเงินล้านเต็มบัญชี ชีวิตที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้จะหมดหนี้สินแล้ว หลังจากนี้ขอแนะนำให้ทำบุญส่งเสริมดวงชะตา จะยิ่งรวยๆ เฮงๆตลอดทั้งปี 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ความปังมาเยือน มีโอกาส ดวงรุ่งพุ่งแรง จะปังทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าการขาย ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีกำไรจากยอดขายดี ส่วนคนทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับตำแหน่งที่สูงขึ้น ดวงการเงินก็ปังสุดๆ มีโอกาสหยิบจ่ายใช้สอยคล่องตัว เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลุ้นรางวัลใหญ่ แถมมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโต ชีวิตจะก้าวหน้าขึ้น ได้รับข่าวดีเข้ามาในชีวิต 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นสัปดาห์แห่งความรุ่งโรจน์ มีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงิน อุปสรรคปัญหาที่เคยมีกำลังจะหมดไป เพื่อนร่วมงานหรือคนที่คุณนั้นสนิทชิดเชื้อจะคอยช่วยเหลือ ทำให้การงานราบรื่นไร้อุปสรรคปัญหา หากช่วงนี้ใครยืมเงิน มีโอกาสได้รับเงินคืน หนี้สินบอกเลยว่าจะไม่มีเข้ามาอย่างแน่นอน ความโดดเด่นเป็นพิเศษ คือเรื่องของโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นล้าน จะมีทรัพย์สินเงินทองมากล้น มีเกณฑ์กลายเป็นเศรษฐี 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ชีวิตที่เคยวุ่นวายใจ หลังจากนี้จะเกิดความราบรื่น มีเรื่องใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ ทำให้คุณนั้นมีความท้าทายความสามารถในชีวิต ดวงดีดวงเฮง โดยเฉพาะโชคลาภเงินทอง มีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆ แบบที่คุณไม่ตั้งใจ เตรียมตัวรับไว้ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมาเยือน ชีวิตจะก้าวหน้าและราบรื่นกว่าที่ผ่านมา ผู้ใหญ่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ทำให้คุณนั้นมีความสำเร็จทางหน้าที่การงาน จะสามารถจัดวางแผนสิ่งต่างๆเข้าที่เข้าทาง ความรวยจะปรากฏเด่นชัด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ